ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับช่างอานนท์นะครับ วันนี้เรามากับเจ้า Isuzu Dmax นะครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับ เวลาขับไปนะครับ ตกหลุมจะมีเสียงดังแก๊ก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 เลยนะครับผม เสียงดังนั้นนะครับ ก็มาจากลูกหมากกันโคลงนะครับผม เนื่องจากใช้มาเป็นเวลานานนะครับผมก็จะทำให้มีเสียงดังได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันเลยครับผม เริ่มแรกนะครับ เราก็ทำการไขน็อตเบอร์ สิบสี่ ออกมาได้เลยครับผม ก็ตอนไขต้องใช้เบอร์ สิบเจ็ด จับด้วยนะครับ ก็ไขได้ตามนี้เลยครับ ว่ามันจะฝืดๆหน่อยนะครับ เนื่องจากเกลียวมันมีขี้ดินมีทรายติดอยู่นะครับ พอหลังจากถอดเสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้มือดันๆนะครับ ลูกหมากมันก็จะลื่นๆมากเลยนะครับ มันหลวมมากๆเลยนะครับ ลูกหมากนะครับ เราก็ได้ทำการซื้อมาจากเว็บไซต์ Lazada นะครับผม ในราคาคู่ละ สามร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับผม ลูกหมากก็จะมีซ้ายขวานะครับผม ก็จะสกรีนไว้ที่ตัวลูกหมากเลยนะครับ ตอนใส่นะครับ มันก็จะแข็งมือหน่อยนะครับ เราก็ต้องใช้แรงนิดนึงในการดัดลูกหมากให้ตรงรูน็อตนะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการใส่น็อตได้เลยครับ
Okay, let's go.
เบอร์ สิบสี่ หมุนไปให้สุดเกลียวเลยครับ แล้วก็ค่อยเอาประแจเบอร์ สิบสี่ ขันตามไปครับผม ก็เราก็ต้องขันให้แน่นมือเลยนะครับ ให้ตึงจนแน่นเลยครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยมีแรงก็สามารถต่อประแจขันได้นะครับ แน่นมากไปก็อาจจะขาดได้ครับ แล้วก็ทำซ้ำกันอีกข้างหนึ่งนะครับ
Okay, let's go.
ผมก็จะเป็นอันเสร็จแบบนี้เลยครับ และรถที่ตกหลุมเสียงดังก็จะหายครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ